อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อยนต์มือสองถ้ายังไม่ดูคลิปนี้ EP 5 นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการดูสภาพเครื่องยนต์นะครับ ว่าเอ๊ะรถคันนี้ใช้ไดเกียวหรือเปล่า เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายหรือเปล่านะครับ
รถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอะ
เดี๋ยวเนี้ยเขาใช้แต่ไดเกียวทั้งนั้นแหละ
เวลาซื้อรถเนี่ยต้องบอกเลยนะครับ ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหานะครับถูกกว่า 50,000 ก็ไม่จบนะเผลอแพงกว่าไปซื้อรถที่ไหนราคาถูกๆต้องระวังนะครับ ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหาคุณเจอแน่นอนครับ มีช็อคนะครับ ก็อยากให้ FC ทุกคนได้รถเครื่องแน่นๆ เครื่องดีๆ ไปใช้ครับ เครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวดูเครื่องยนต์ วันนี้ผมเอารีโวปี 2017 มาขายนะคันนี้ 200,000 กว่าบาทนะสนใจทักนะผ่อน 5,000 วันนี้ผมเปิดฝาเครื่องให้ด้วยนะครับเพื่อโชว์เครื่องยนต์นิดหนึ่งนะครับหลักๆ เครื่องยนต์นะครับเราจะรู้ว่ารถคันนี้มีการซ่อมเครื่องมาแล้วหรือยังนะปี 17 วันนี้ปี 2025 รถนี้อายุ 8 ปี อายุ 8 ปีมาดูกัน อันนี้ฝาเครื่องไม่อยู่เลยนะ เปิดไว้เลยนะ ปกติ ถ้าท่านนึกภาพนะวีโก้จะมีฝาครอบเครื่องอันหนึงนะ แต่อันนี้เปิดให้ดูเห็นเลยนะครับจุดดูง่ายๆ จุดแรกครับ ช้อนด้านข้างก่อนเลย ดูเส้นนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าฝาบนเครื่องเป็นพลาสติกสีดำนะครับนะเป็นพลาสติกสีดำเป็นฝาบนเครื่องตัวนี้มันจะมีพวกยางฝาวาล์วอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วเครื่องเนี่ยเขาเรียกท่อนบนท่อนบนท่อนล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวเครื่องนั่นแหละเป็นอลูมิเนียมมีลูกสูบหน้าตาแบบกระบอกสูบอ่ะเหมือนในโฆษณาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะมันจะอยู่ในนี้แหละนะครับก็จะเป็นอันนี้ก็คือเครื่อง4สูบก็มีกระบอกสูบ4อัน การทำงานของมันนะมีแค่นี้แหละนะครับอันดับแรกเครื่องเนี้ยเคยซ่อมมาหรือยังวะใช่ไหมมาดูข้างๆเห็นไหมตรงเนี้ยเวลาถ้ามีการซ่อมเครื่องเนี่ยจะมีกาวเขาเรียกว่ายางฝาวาล์วเนี่ยไอ้พวกกาวเขาเรียกกาวโตโยต้ากาวอะไรเงี้ยกาวที่ทาประเก็นนะครับเพื่อประกอบเครื่องกลับไปใหม่ มันจะมีกาวขึ้นมา แต่เนี้ยไม่มีก็สันนิษฐานง่ายๆเลยเครื่องไม่เคยซ่อม แต่ถ้ามีเครื่องเคยซ่อมมาง่ายๆงั้นเนี่ยดูกาวรู้เลย เพราะว่าเครื่องจักรเนี่ยประกอบมาครั้งแรกเนี่ยกาวมันจะไม่โผล่มา แต่ถ้าเกิดเป็นมือคนในซ่อมเนี่ยเขาจะเอากาวทาเพื่อประกอบให้มันแน่นใช่ไหมเพื่อให้ฝาเครื่องเนี่ยกับท่อนบนเครื่องเนี่ยสนิทกันไม่ให้มีอากาศไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าในระบบเนี่ยมันก็คือน้ำมันเครื่องไหลเวียนไงมันก็เลยต้องปิดไม่ให้มีน้ำมันเครื่องซึมออกมาได้ แต่บางทีไปซ่อมเครื่องเนี่ยน้ำมันเครื่องมีซึมเขาต้องเปลี่ยนยางฝาวาล์วนะครับก็จะมีการซ่อมอันนี้รถ 8 ปีไม่เคยซ่อมเครื่องเครื่องไม่เคยพังก็โอเค1นะครับ2นะครับก็ดูตามจุดหัวฉีดต่างๆนะครับมีน้ำมันเครื่องไหลรั่วซึมไหมมีน้ำมันอะไรรั่วซึมไหมเป็นคราบดำๆไหม ถ้ามีซื้อได้ไหมซื้อได้แต่คุณต้องซ่อมแซมคุณต้องเสียเงินหลักพันหลักหมื่นในการซ่อมเพราะนั้นไม่มีก็ดีกว่าถูกต้องไหม ไม่มีดูแล้วสะอาดโอเคหรืออาจจะมีการซ่อมมาแล้วแหละแต่ซ่อมมาแล้วอยู่ในสภาพที่ดีโอเคจบนะครับดูท่อต่างๆครับที่มันต่อกับเครื่องทั้งหมดนะครับว่าบวมไหม นะครับเนี่ยบวมไหม มีน้ำมันออกจาก ข้อต่อของท่อไหมอะไรเงี้ย ถ้ามีก็ซ่อมแซมแต่ถ้าไม่มีก็ดีกว่าใช่ไหมดูสภาพเครื่องยนต์ว่าดีไหมนะครับสุดท้ายก็ขอลองสตาร์ทหน่อยลองสตาร์ททั่วไปก็ซื้อรถมานะยังไม่ออกจากร้านก็ลองสตาร์ทหน่อย ชึ่งเดียวติดโอเคชึ่งหนึ่งติดนะครับแล้วก็ดูเครื่องนะไม่สั่นถ้าเกิดเครื่องไม่ดีมันก็สั่นไงเครื่องสั่นก็ต้องโดนตั้งแต่ยางแท่นเครื่องนะครับระบบหัวฉีดหัวเทียนอะไรเสียไหมก็ต้องไล่ไปนะครับแต่ถ้าเครื่องไม่สั่นคุณก็ไม่ต้องเสียเงินค่ายางแท่นเครื่องค่าหัวฉีดหัวเทียนว่ามีอะไรที่มันกุกกักกุกกักไหมใช่ไหม นะครับเนี่ยฮะเครื่องก็เดินงิ่งเดินเงียบถ้าเครื่องกระตุกเครื่องสั่น ก็ คุณซื้อไปคุณก็อาจจะต้องเสียตังค์ซ่อม ก็ต้องระวังนะครับถ้าเครื่องสั่นกุ๊กกุ๊กกุ๊กก็หลีกเลี่ยงนะครับหรือไม่ก็คุยกับทางร้านบอกเอ้ยซ่อมให้ผมหน่อยให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวผมมาเอาผมโอเครับได้สภาพราคาได้แต่ว่าซ่อมให้หน่อยก็หลีกเลี่ยงไปนะครับหรือวิธีง่ายๆสั่นไม่สั่นก็เอาอะไรเบาๆกุญแจรถก็ได้อ่ะวางตำแหน่งนี้ดูอ่ะเห็นไหมก็ไม่สั่นมากไหมถ้าสั่นก็กุกกักกุกกักมันก็กระเด็นเลยใช่ไหมโอเคก็ถือว่าเรียบนะถือว่าเรียบนะครับอ่ะรถเก๋งดูยังไงดูเหมือนกันดูคล้ายกันเลยนะครับก็สตาร์ทเครื่องมาก็เช็ครอยรั่วต่างๆมีการเปิดฝาเครื่องมาหรือยังนะครับหรือว่าจะดูลึกกว่านั้นก็ดูพวกเลขเครื่องเลขเครื่องตรงกับสำเนารถไหมแต่เลขเครื่องส่วนใหญ่จะตรงอยู่แล้วเพราะถ้าไม่ตรงมันก็โอนไม่ได้แล้วจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านอยู่แล้วถูกต้องไหมก็ไล่ไปนะครับเป็น step การดูเครื่องนะครับเครื่องยนต์สอดคล้องกับอะไรบ้างก็จะมีทุกอย่างเลยนะครับด้านล่างเนี่ยเขาก็จะต่อกับเกียร์จุดก้นแข้งดูใต้ท้องรถก้นแข้งน้ำมันเครื่องมีน้ำมันเครื่องรั่วซึมไหมเกียร์มีรั่วซึมไหมแล้วก็จุดหม้อน้ำที่ต้องระบบไหลเวียนระบบน้ำตัวเครื่องยนต์ข้างในระบบน้ำมันเครื่องมีน้ำรั่วซึมไหมมีน้ำมันเครื่องรั่วซึมไหมก็เปิดฝากระโปรงมาใช้ตาเปล่าดูได้เลยนะครับก็ลองเอาไปศึกษาดูแล้วก็ไปลองหัดทำดูลองจากรถตัวเองก่อนก็ได้แล้วเวลาจะไปซื้อมือสองจะได้มีความคล่องความชำนาญแล้วก็จะได้คุยกับทางร้านเขาได้อย่างดูมืออาชีพหน่อยนะครับไปซื้อจะได้แบบว่าเฮ้ยหมูวิ่งมาชนปตอแล้วเว้ยขอสักหน่อยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าความรู้นี้มีประโยชน์ก็กดแชร์ด้วยนะครับไปลุย